นิคมออนทัวร์นะครับวันนี้พาทุกท่านมาที่สถานีรถไฟศรีสะเกษศรีสะเกษด้วยกันนะครับนี่ครับบรรยากาศของสถานีรถไฟศรีสะเกษ นะครับ บรรยากาศพี่น้องก็มา รอขึ้นรถนะครับนี่ครับเป็น ม้านั่งแบบไม้แบบยุคเก่าๆนะครับที่เคยนั่งกันคลาสสิกนะครับ
หนึ่ง สี่ สอง ต้นทางจากสถานี อุบลราชธานี ปลายทางสถานี กรุงเทพอภิวัฒน์ท่านที่ประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถนี้ กรุณารอการโดยสารได้ในชานชาลาที่สองขอบคุณค่ะ
จะเข้าชานชาลาที่สองนะครับ
Attention please. The arriving train is the rapid train number one four two from Ubon Ratchathani to Krung Thep Aphiwat. Passengers are traveling on this train. Please kindly board on platform number two. Thank you.
โปรดทราบ ขบวนรถที่กำลังเข้าสู่สถานีศรีสะเกษเป็นขบวนรถเร็วเลขที่หนึ่ง สี่ สอง ต้นทางจากสถานี อุบลราชธานี ปลายทางสถานี กรุงเทพอภิวัฒน์ท่านที่ประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถนี้ กรุณารอการโดยสารได้ในชานชาลาที่สองขอบคุณค่ะ
มา
Attention please. The arriving train is the rapid train number one four two from Ubon Ratchathani to Krung Thep Aphiwat. Passengers are traveling on this train. Please kindly board on platform number two. Thank you.
อย่าชิดขอบเพชรฝั่งมากเกินไปหรือข้ามผ่านไปมาโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยครับ อีกสักครู่นะครับขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งสี่สองรับส่งผู้โดยสารตลอดปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์กำลังเข้าจอดเทียบในชานชาลาที่หนึ่งครับ แก้ไขครับเข้าจอดเทียบในชานชาลาที่สองครับขบวนรถเข้าจอดเทียบในชานชาลาที่หนึ่งนะครับเป็นขบวนรถด่วนดีเซลรางขบวนที่เจ็ดหนึ่งเที่ยวกำหนดเวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบสามนาทีรับส่งผู้โดยสารตลอดปลายทางสถานีอุบลราชธานีท่านผู้โดยสารที่มีตั๋วเดินทางกับรถเที่ยวนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วโปรดเตรียมสิ่งของและสัมภาระของท่านเราใช้การโดยสารได้ที่ชานชาลาที่หนึ่งครับไปกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับเข้าไปเราใช้การโดยสารชานชาลาที่สองครับไปอุบลราชธานีนะครับเราใช้การโดยสารชานชาลาที่หนึ่งครับ
มาพร้อมกันนะครับ ก็จะมาหลีกกันที่นี่นะครับกรุงเทพอภิวัฒน์ชานชาลาที่สองนะครับถ้าไปอุบลชานชาลาที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาดูรถไฟกัน ขบวนไหนจะเข้าก่อนนะครับ วันนี้นิคมออนทัวร์พามา ชมบรรยากาศนะครับการ เดินทางที่สถานีรถไฟศรีสะเกษนะครับเวลาประมาณ หกโมงกว่าๆนะครับช่วงนี้นะครับ มาแล้วครับ
โปรดทราบที่นี่สถานีศรีสะเกษก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วนการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการท่านอีกขอบคุณค่ะ โปรดทราบขบวนรถที่กำลังเข้าสู่สถานีศรีสะเกษเป็นขบวนรถด่วนเลขที่ เจ็ดหนึ่ง ต้นทางจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีอุบลราชธานีท่านที่ประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถนี้กรุณารอการโดยสารได้ในชานชาลาที่หนึ่งขอบคุณค่ะ
ก็เป็นทั้ง
Attention please. The arriving train is the express train number seven one from Krung Thep Aphiwat to Ubon Ratchathani. Passengers are traveling on this train. Please kindly board on platform number one. Thank you.
เราได้ดูทั้งไปและกลับนะครับ กรุงเทพมหานครนะครับ
โปรดทราบนะครับสถานีรถจอดเทียบอยู่ในชานชาลาที่สองนะครับเป็นขบวนรถเร็วคนที่หนึ่งสี่สองเที่ยวกำหนดเวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีรับส่งผู้โดยสารตลอดไปทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ ท่านผู้โดยสารที่มีตั๋วเดินทางกับรถคันนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วโปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่านที่สถานที่นั่งบนขบวนรถในชานชาลาที่สองให้เป็นเรียบร้อยด้วยครับ
เจ้าหน้าที่ให้สัญญาณแล้วนะครับนกหวีดกำลังจะเข้าแล้วนะครับขบวนที่มาจากกรุงเทพนะครับ ผ่าน
โปรดทราบนะครับจะชิดขอบชานชาลาที่หนึ่งมากเกินไปนะครับฝ่ายไปมาโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยครับ อีกสักครู่นะครับขบวนรถด่วนดีเซลรางขบวนที่เจ็ดหนึ่งรับส่งผู้โดยสารตลอดปลายทางสถานีอุบลราชธานีกำลังเข้าจอดเทียบในชานชาลาที่หนึ่งครับ
ขบวนที่เจ็ดหนึ่งกำลังจะเข้านะครับชานชาลาที่หนึ่งนะครับ มาแล้วครับ เจ็ดหนึ่ง กรุงเทพอภิวัฒน์อุบลราชธานี
โปรดทราบที่นี่สถานีศรีสะเกษก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วนการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทยคงยังจะให้บริการท่านอีกขอบคุณค่ะ
Attention please. Welcome to Srisaket Station. Please check your belongings before leaving the train. The State Railway of Thailand appreciates you choosing rail services and we strive to serve you.
โปรดทราบขณะนี้ทางสถานีแจ้งเปิดขบวนรถด่วนดีเซลรางขบวนที่เจ็ดสิบเอ็ดจอดเทียบชานชาลาที่หนึ่งครับขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีศรีสะเกษไปแล้วรับส่งผู้โดยสารสถานีกันทรารมย์และปลายทางสถานีอุบลราชธานีครับขบวนรถเที่ยวนี้ชานชาลาที่สองครับขบวนรถเร็วเฉพาะขบวนที่หนึ่งสี่สองออกจากสถานีศรีสะเกษไปแล้วหยุดรับส่งผู้โดยสารสถานีอุทุมพรพิสัย และเดินทางสามโมงข้ามเป็นสถานีต่อไปครับ
ขบวนที่เจ็ดหนึ่งสถานีต่อไปก็จะเป็นกันทลมนะครับ ขบวนที่หนึ่งสี่สอง
เพื่อความปลอดภัยโปรดอย่าชะโงกหรือยื่นอวัยวะส่วนหนึ่งส่วนใดออกนอกตัวรถขณะขบวนรถวิ่งท่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้
ก็จะจอดที่สถานีอุทุมพรพิสัยนะครับ คันนี้นะครับ จะไปกรุงเทพนะครับ
ขอบคุณค่ะ
For your own safety, do not lean or put any part of your body outside the train during boarding.
ไปแล้วครับ
Thank you.
เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางนะครับเดินทางจากสถานีศรีสะเกษไปกรุงเทพมหานครนะครับ ขบวนที่หนึ่งสี่สอง อุบลราชธานีกรุงเทพอภิวัฒน์โชคดีกันทุกท่านนะครับสำหรับการเดินทางในวันนี้ กับรถไฟ สถานีรถไฟศรีสะเกษนะครับ บรรยากาศการเดินทางวันนี้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ